เยี่ยมมาก อันนี้คือ generation 2 ของชิน้อยนะครับ มือกลองไทยประดิษฐ์นะครับ เป็น version 2นะครับ เปลี่ยนสถานที่ ตอนนี้ชิโตขึ้นนะครับ จากป .5 ก็ขึ้นมาป .6 นะครับ ยามว่างของชิน้อยครับผม เรามาดูพัฒนาการของเขานะครับ ว่าพัฒนาการเขาจะเป็นยังไง ดีขึ้นหรือยังไงก็ลองดูนะครับ เพราะว่าเขาซ้อมทุกวันดู YouTube อยู่ ดูTikTok อยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความขาดแคลนผู้รู้จริง ๆ นะครับ ผมเองก็ได้แค่ให้กำลังใจนะครับ มาดูกันครับว่ากลองชุดนี้ สวยขึ้นหรือพัฒนาขึ้นยังไงครับ นี่นะครับ กลองนี้ย้ายมาจากข้างบ้านมาอยู่ข้างยุ้งแทนนะครับ นี่คือยุ้งของเขาครับ นี่คือ ที่เก็บรถไถเก่านะครับ นี่คือกระท่อมนะครับ ไว้พักผ่อนแล้วก็ได้เอา วัสดุสิ่งของเหลือใช้รีไซเคิลนะครับ มาทำเช่นเดิมครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ สวยกว่าเดิม หรือยังไงครับก็มาชมครับตอนนี้ นะครับ ให้ทุกท่านมาดูน้องชิของเราครับ ตอนนี้ครับมาแล้วครับ องค์ประกอบของ กลองชุดใหม่นี้ที่ทำขึ้นมามีอะไรที่เปลี่ยนใหม่บ้างครับชิ
มีอันนี้ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
จากที่เปิดปิดไม่ได้ครับนี่ก็ปิดได้แล้ว
ตอนนี้นะครับเปิดปิดไม่ได้ตอนนี้ปิดได้แล้วครับดูนะครับ ตั้งแต่ นี่นะครับ ตั้งแต่เท้า นี่คือเปิด ปิด เดี๋ยวดูมุมไกลครับลองดูครับ นะครับ อันนี้ลองตีสิ เปิด ครับ หลังจากนั้น มีอะไรที่เปลี่ยนใหม่อีกครับผม
อันนี้ครับ
อันนี้โอเบส ทอมเขาเรียกอะทอมอะไรเนาะนี่
ทอมสามครับ
ทอมสามเหรอ
ครับก็หลักที่สามนี่คือ
โอเค โอเค ทอมสามครูไม่รู้เนาะ ต่อไปทอมหนึ่งทอมอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอยู่นู่น
ยังไม่ใส่ครับ
แนวมาดูสิยังไงโอ้โหทอมนี้ นี่นะครับทอมนี้ยังไม่ใส่นะครับเพิ่งดัดแปลงมานะครับ โอ้อันนี้แฉเก่าอยู่ แฉไหมโอ้โหดูขาตั้งแฉครับเยี่ยมมาก นี่นะครับขาตั้งแฉนะครับ ทีนี้เรามาดูนี่คือกระเดื่อง กระเดื่องนี้นะครับพัฒนาขึ้นนะครับ ยางยืดนะครับ
เอาอุ้ยหลุด
หยุดอีกแล้ว มา ครูมาถ่ายทอดที่ไรหลุดทุกทีเอาซ่อมก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ มา ทดลองหนึ่งสเต็ป
จะมาอะไรเลยครู
อะไรก็ได้ตามใจ ครูไม่รู้เรื่องครูไม่รู้แต่ว่าครูอยาก ให้ตามสเต็ปที่อยากทำอยากตีอยากอะไรก็ได้ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกครับ มันเป็นความสามารถของเราเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้เอง อ้าวเชิญตามใจชอบ
อะไรวะดิ
ตอนนี้เพิ่มทอมมาตัวหนึ่งแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้วันนี้นะครับบรรยากาศแดดจ้าจ้า เรามาลองดูครับมีโอกาสเราก็มาลอง ทำดูนะครับ มุมนี้บ้าง อ้าวสักหนึ่งผลงานเพลงโซโล่ตีดมนอง โอเคโอ้โหเหงื่อไหลครับ ฝาหม้อกระมังโอ้ไม่ใช่ฝาหม้อถังสีถังปี๊บขนมนะครับ คาเบลเสียงดีเนาะเคาะคาเบล โอ้โหเยี่ยมมากเลย